สวัสดีค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะพี่น้องปองปายมื้อนี้เอียงกะ พามาเข้าครัวอีกคือเก่าเลยค่ะพี่น้องนะคะมาเฮ็ดอ่า ผัดเปรี้ยวหวานนะคะพี่น้องของเอียงสูตรเอียงสิบ่ได้ใส่สับปะรดเด้อค่ะพี่น้องเด้อบ่ได้ใส่บักนัดนะคะของเอียงใส่อ่ามะเขือเทศแทนนะคะแล้วก็ใส่ซอสมะเขือเทศนะคะแล้วก็ใส่มะเขือเทศอีกนะคะมันก็เลยเปรี้ยวนะคะเฮาก็พลิกแพลงเอาค่ะพี่น้องนะคะ บ่จำเป็นว่าต้องตรงสูตรเป๊ะค่ะพลิกแพลงเอาค่ะมาอยู่ ต่างต่างบ้านต่างเมืองเฮาก็พลิกแพลงเอานะคะ จั่งใดก็ มาเบิ่งวิธีการเฮ็ดนำกันเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เอียงเฮ็ดง่ายๆค่ะก็คือเฮ็ดเฮ็ดให้แฟนกินค่ะนะคะสูตรนี้เอียงเฮ็ดง่ายๆเฮ็ดให้แฟนกินนะคะ ผู้ใดก็อ่ามาอยู่ต่างบ้านต่างเมืองสามารถเฮ็ดให้แฟนกินได้เด้อค่ะพี่น้องมันเป็นแบบสูตรง่ายๆเฮามีอิหยังก็ใส่ค่ะนะคะพริกแพง สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้เอียงสิมามาเฮ็ดผัดเปรี้ยวหวานนะคะตามสไตล์ของเอียงนะคะพี่น้องอันนี้คือเอียงสิคั่วอ่า สิทอดไอ เม็ดอ่ามะม่วงหิมพานต์ก่อนเด้อค่ะนะคะ แล้วก็สิเอามาสะเด็ดน้ำมันไว้นะคะ นี่ กะว่าให้เพิ่นเหลืองค่ะพี่น้องก็พอใส่ได้แล้วค่ะนะคะ นี่ ผัดเปรี้ยวหวานค่ะมีผักหยังเอียงก็ใส่ไปค่ะเอียงสิบ่เน้นแบบว่า ต้องใส่ตามสูตรเป๊ะเลยค่ะเอียงมีผักหยังเอียงก็ใส่ตามนั้นนะคะพี่น้องเอียงจะใส่นะอกไก่เด้อค่ะอยู่สองร้อยกรัมนะคะ นี่เอียงสิเอามาคลุกแป้งโกกีทอดค่ะทอดให้มันเหลืองค่ะพี่น้องนะคะ นี่ ค่ะพี่น้องเฮามาเบิ่งวัตถุ วัตถุดิบเฮาและก็เครื่องปรุงในการทัดผัดเปรี้ยวหวานนะคะเอียงมีหยังเอียงก็ใส่ไปค่ะพี่น้องผักหยังนะคะบ่ได้แบบว่าบ่ได้เป็นวิธีรีตองมากนะคะคือเฮ็ดง่ายๆนะคะอันนี้เฮ็ดให้แฟนเอียงกินนะคะเพิ่นมักกินก็ อ่าอกไก่ค่ะเอียงก็สิใส่สองร้อยกรัมนะคะเอียงก็สิมาซุปกับ อ่าแป้งโกกิเอียงสิทอดให้มันเหลืองค่ะพี่น้องพักพักเพิ่นไว้ค่ะพักให้มันสะเด็ดน้ำไอ้ใส่กระดาษซับน้ำมันนะคะให้น้ำมันมันออกอันนี้นะคะเม็ด เม็ดอ่า เม็ดมะม่วงหิมพานต์ค่ะเอียงกระทอดนะคะแล้วก็มาซับน้ำมันไว้นะคะพี่น้องนะคะ เม็ดมะม่วงหิมพานต์อยู่ที่ร้อยกรัมค่ะนะคะผักที่เอียงใส่นะคะเอียงก็สิใส่แครอท อ่าบรอกโคลีค่ะสองอย่างนี้เอียงสิลวกก่อนค่ะนะคะลวกประมาณสัก สองสาม นาทีเอียงก็สิขึ้นมานอกน้ำเย็นไว้นะคะเพื่อ เพื่อให้สีเพิ่นยังสวยอยู่นะคะการที่เราลวกผักให้ในสีผัก ลวกผักก่อนสิผัดนี่เฮ็ดให้พีสีผักมันสวยค่ะพี่น้องนะคะ อันนี้ก็คือหอมหัวใหญ่ค่ะ หั่นเป็นลูกหั่นเป็นลูกเต๋าค่ะประมาณนี้นะคะ แล้วก็มะเขือเทศ แล้วก็ต้นหอมค่ะ อ่า บางคนเพิ่นสิใส่ กระเทียมค่ะ แต่ คนอยู่เฮือนเพิ่นบ่กินกระเทียมนะคะ พี่น้องเพิ่นกินอันหอมหัวใหญ่อย่างเคยใส่หอหัวหอมหัวใหญ่แทนกระเทียมนะคะ อ่า แล้วเครื่องปรุงเอียงก็สิใส่ซอสมะเขือเทศค่ะนะคะ แบบหลอดนะคะ ซอสมะเขือเทศอยู่ที่ อ่าสองช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็น้ำมันหอยหนึ่งที่หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ น้ำตาลหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ รสดีหนึ่งช้อนชาค่ะ เดี๋ยวเราจะมาปรุงกันเลยนะคะ พี่น้องเราก็สิมาเบิ่งการปรุงอ่า ซอสกันเลยนะคะ อ่าเอียงก็สิใส่ ซอสมะเขือเทศลงไปค่ะสองช้อนโต๊ะนะคะเอียงสิปรุงก่อนผัดเลยนะคะ นี่ใส่ลงไปเลยค่ะ สองช้อนโต๊ะนะคะ นี่ ใส่อีกก็ได้ค่ะพี่น้องนิดนึง อีกสัก สองช้อนโต๊ะครึ่ง นะคะ แล้วเอียงก็สิใส่ น้ำมันหอยค่ะ น้ำมันหอยลงไปเลย น้ำมันหอยหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ น้ำตาลหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะพี่น้อง น้ำตาลหนึ่งช้อนโต๊ะเอียงผสมลงไปเลยค่ะ แล้วก็ อ่า คนอไก่ค่ะ ใส่ไปครึ่งครึ่งช้อนชาค่ะ ไอช้อนหนึ่งช้อนชานะคะ เอียงจะมาข้นเข้ากันสิเลยค่ะพี่น้องนี่ นะคะ เป็นอันว่าซอสเท่าเรียบร้อยค่ะ เรามาต้องตั้งหม้อกระทะกันเลยนะคะพี่น้อง เอียงก็สิใส่ น้ำมันลงไปค่ะ เอียงใส่ไฟอยู่เลขเจ็ดเด้อค่ะ ถือว่าร้อนแห้งค่ะเลขเจ็ด เอียงใส่น้ำมันลงไปนะคะ ถ้าให้หม้อกระทะมันร้อนค่ะพี่น้องนะคะ เอียงก็สิใส่หอมเลยค่ะ หอมเอียงใส่หอมหัวใหญ่แทนกระเทียมนะคะพี่น้อง นี่เจียวให้เพิ่นหอมค่ะ สูตรเอียง แฟนมันบอกกินกระเทียมค่ะเอียงก็ใส่หอมหัวใหญ่ให้นะคะพี่น้องเดี๋ยวมาเบิ่งวิธีเฮ็ดกันเลย นี่นะคะพี่น้องหอมมันก็สิเริ่มหอมแล้วค่ะ นะคะ เอียงสิใส่ หอมหัวใหญ่ลงไปก่อนค่ะนะคะ หอมหัวใหญ่ลงไปก่อนค่ะพี่น้อง ผัดให้หอมหัวใหญ่เพิ่นสุกค่ะ สุก แต่ละคนก็เฮ็ดบ่คือกันเลยค่ะพี่น้อง นะคะ ผัดหอมหัวใหญ่เพิ่นสุกนิดนึงค่ะ พี่น้องนี่คืออ่านหอมหัวใหญ่เพิ่นใกล้สิสุกแล้วนะคะ สุก สุกแล้วมันสิใสๆนะคะหอมหัวใหญ่เอียงก็สิเอา ไก่ที่เฮาทอดนี่ค่ะพี่น้องลงไปเลยนะคะ ไก่ หน้าอกไก่ นะคะ นี่ นะคะ ยังลืมบอกไปอย่างหนึ่งค่ะก็คือทุกไอ้ซอสนี่เฮาเอาทุกอย่างเข้าให้กันนะนะคะพี่น้อง อยากสิใส่น้ำอุ่นไป หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะเพื่อให้บ่ให้มันแข็งเกินไปค่ะพี่น้อง เนี่ย เอาผักทุกอย่างลงเลยค่ะ นะคะ นี่ เอาสิว่าผักโดนค่ะพี่น้องแล้วก็เอาซอสลงไปค่ะ เอาซอสลงไปนะคะ มันสิเปรี้ยว บางคนว่าเอ้าคือผัด คือผัดอ่า อ่า ผัดไก่มะม่วงเม็ดอ่าหิมพานต์นะคะบ่แม่นเอียงผัดเปรี้ยวหวานเพราะว่าเอียงใส่บักเขือเทศลงไปค่ะมันเปรี้ยวนะคะ บางคนเพิ่นสิใส่สับปะรดค่ะแต่เอียงใส่บักเขือเทศแทนนะคะ แต่เอียงก็สิใส่ต้นหอมค่ะพี่น้อง ค่ะไปใส่ ใส่เม็ดมะม่วงหิมพานต์ลงไปเลยค่ะนะคะ แล้วก็ใส่ต้นหอมค่ะ นะคะ ของเอียงใส่มะเขือเทศแทน ของเอียงใส่มะเขือเทศแทนอ่า แทนอ่าสับปะรดเด้อพี่น้องแทนบักนัดเด้อค่ะมันก็สิเปรี้ยวนะคะ ผัดเปรี้ยวหวานใส่ เฮาบ่ผักตัวนะพี่น้องเพราะว่าผักเฮาก็สุกแน่แล้วนะคะ นี่ ทำนี่ถือว่าเสร็จสิ้นค่ะพี่น้องนะคะ ค่ะพี่น้องเอียงก็ อ่า ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะคะที่เข้ามาชมคลิปนะคะ อ่าจนจบนะคะจังใดเอียงก็คิดว่าเป็นประโยชน์ค่ะอ่า อ่าพี่น้องนะคะที่ย้ายถิ่นฐานมาอยู่ต่าง ต่างประเทศค่ะหรือว่าอยู่ทางเมืองไทยนะคะอยู่ทางประเทศลาวของเฮานะคะเอียงก็ ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องค่ะจังใดก็คิดว่าเป็นประโยชน์มากมายค่ะสำหรับผัดเปรี้ยวหวานนะคะเฮาเฮ็ดง่ายๆของเฮาค่ะมีอีหยังเฮาก็ใส่พริกแพงเอานะคะจังใดเอียงก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเด้อค่ะจังใดก็เบิ่งคลิปจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์นะคะกดแชร์นะคะ อ่ากด ซับสไครบ์ นะคะเพื่อให้เป็นกำลังใจให้กันเด้อค่ะพี่น้องเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้สาววานรค่ะเอียงก็สิได้คิด คิดคลิปใหม่ๆออกมาให้พี่น้องเบิ่งค่ะนะคะ จังใดก็ เป็นกำลังใจกันตลอดไปเด้อค่ะพี่น้องเด้อจังใดก็ขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย